พันเอามาก็เลขตรงกันเลยทั้งสามตัวเนาะค่ะ
ครับก็น่าจะเชื่อนะครับ
อันนี้ก็น่าเสี่ยงไว้เด้อค่ะเด้อเลขกัน89หอปู่นี่ล่ะ8998นะคะสำหรับแม่ครูฝันผู้ใดก็อยากรู้จัก
ครับ ครับ
แม่ครูฝันจนไหลนะคะยามเว็น
อืม
หลังจากที่ลงจากปู่ไปแม่ครูเป็นมื้อนั้นเป็นเพลียเป็นเมื่อยเมื่อยแนวปู่บ่ทันให้เว้าว่าหั้นก็เลยบ่ทันเว้าไผฟังแต่แม่ครูก็บ่ทันได้เอา
ครับผม
บ่ทันไปซื้ออยู่ให้ว่าลอตเตอรี่ก็สิได้ตรวจเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะได้ก็ได้ อันบัดนี้ฝันเห็นคือยังมีเสียงปู่แล้วก็มีเสียงคนซุมแซวเว้ากัน แต่ว่าเว้าค่อยค่อยเว้าค่อยแต่ว่าปู่แต่ว่าก็ว่าปู่อยู่แต่ว่าเสียงเป็นผู้หญิงคือเก่าบัดนี้ที่นี่แล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งนอนเพิ่นนอนทอดสะเนิงอยู่เพิ่นละว่า เพิ่นละบอกเลขสามตัวบัดนี้เพิ่นบอกเลขแม่ครูแล้วเพิ่นก็มากับแม่ครูก็ขอบคุณเพิ่นก็เลยจับมือกับเพิ่นเพิ่นเลยบ่ปล่อยกำมือไว้ดึงดึงมือออกได้ก็บ่ได้อันจนร้องจนเสียงไหลเสียงเริงจนสะเดิดเองให้ว่ายามเว็นจนตกใจจนมาถามปู่รู้จักบ่ตัวใด
อืม ตัวใด
สามตัว
อืมสามตัวเลย
785
785
ค่ะ785นี่ล่ะแม่ครูเขาตะเว้างวดเดี๋ยวนี้ล่ะ785แต่ว่าอันนี้คือความฝันนะคะฝันยามเว็นค่ะ
ครับ
หลังจากที่ลงจากหอปู่จักสิแม่นบ่แม่นเราก็พิจารณาเบิ่งหรือว่าจะไปเสี่ยงเบิ่งแต่ว่าเลขตัวนี้แม่ครูก็บ่ทันได้ซื้อเนาะค่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่ก็ได้แต่58บ่85บ่มี
อืม
ไปหาเลาะเบิ่งหมู่บ้านบ่มีเด้85
ครับเลขคำนวณแม่ครูได้ตัวใดครับ
ค่ะคำนวณแม่ครูก็คือ9กับ4 แต่ว่ามันบ่ตรงเนาะค่ะ
9กับ 4
มันบ่ตรงตัวนี้เนาะค่ะ
ครับผม
มี9มี4นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเสี่ยจวนเราได้8แม่นบ่
ครับ
8เนี่ยแม่ครูทวงหมู่บ้านเอ้าเสี่ยจวนคือมาฝันคือกันแท้เสี่ยจวนก็ฝันได้780แม่ครูฝันได้785เนี่ยบ่ได้เว้ากันเด้แต่ว่าผิดตัวเดียวแม่ครูว่าของแม่ครูเป็น5ของเราเป็น0เนาะค่ะเนาะท้ายมันน่ะ
ครับผม
แต่ว่าตัวทางหน้า87นำกัน <laughs> 87คือกัน87ก็บ่ต้องออกหมู่บางหันเนาะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้คือความฝัน แต่ว่าจักสิจริงบ่จริงแต่ว่าตามแม่ครูฝันแล้วจนสะดุ้งจนตื่นเพราะว่าตื่นหยังว่าติมือผู้หญิงผู้นั้นน่ะ เย็นเย็นเย็นแล้วบัดนี้เพิ่นกำมือแม่ครูไว้กำทอดจั่งใดก็บอกเพิ่นมีแนวอยากได้นำอยู่เพิ่นว่า
อื
แต่ว่าฟังเบิ่งคันเลขตัวนี้ออกแม่ครูก็มีสัญญากับเพิ่นอยู่
ม ครับผม
ค่ะก็สิได้เอาไว้อยู่ดอกเนาะฝันแม่นว่าถูกบ่ถูกเราก็เอาไว้ซะก่อน
ครับ
ความฝันถามปู่ปู่ก็ว่าแล้วแต่เลาว่า แต่ว่าเราก็ปล่อยของเราคือเก่า เพราะว่าของปู่นี่คันเลาสิปล่อยเลาก็ปล่อยของเพิ่นล่ะ
ครับ
<laughs> เพิ่นบ่นำผู้ใดเด้ปู่
ครับ
ค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะแม่ครูก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังหาออกมาเพิ่นว่าเอาเลข85มาแต่ไสคือบ่เห็นเว้าเพิ่นสิว่าเนาะ
ครับ
ก็เลยขออนุญาตปู่ว่าปู่บอก FC เพิ่นได้บ่มื้อนี้ เลาเลยว่าเว้าโลดว่าซั่นเลาว่าเว้าได้ก็เว้า
อืม ครับผม
785ฝันแต่3-4มื้อคืนหลังเนาะค่ะหลังจากที่นั่นแม่ครูก็
ครับ
มานอนนอนยามวันนี่ล่ะค่ะพอดีเมื่อยเพลียเลยลงไปเลยหลับหลับเผลอหลับไปประมาณ20นาทีนี่แหละ
อืม
ฝันว่าแม่นเจ้าของร้องว่าซั่นถามนาคน้อยบ่มีไผได้ยินจักคน ร้องจนตื่นเองนะคะเพิ่นบอกหลังที่เพิ่นบอกเลขแล้ว บอกเท่านี้ล่ะสามตัว
อืม
ค่ะเลขสามตัวคือสิแม่นตัวนี้ก็บ่แน่เนาะ
ครับผม
บัดนี้นิมนต์ปู่ค่ะ
แล้วกราบไหว้คือพระคือไหว้คือพระองค์ มือนี่ก็ตรวจต่อหม้อไก่มือนี่ก็คือวันที่31เนาะ
ครับปู่
31ก็คือวันที่31จะขึ้นเดือนขึ้นดาวหรือพ่อ เงินบ่มือคางวดรถ เงินบ่มือ คางวดบ้าน เงินบ่มือจะไปการหนี้เขา สารพัดชื่อแนวจะใจ เฮ็ดจังไดบาด ค่าเรียกงวดก้อนกับบ่ทันใจ บาดเก็บหนัก เอาก็คือ ผู้ใดกับบ่มือปากขึ้นบ่มือจะคนเรื่อง
ครับปู่
ขั้นพอบ่คอยกระต่ายคือ
ตายแท้ล่ะปู่
ได้ให้เงินเยียวยาหรือเปล่านี่
ครับปู่
จะมีเงินเยียวยา เอาก็คือผลงานเริ่มมืออื่นเนี่ยเริ่มตั้งเลย
ครับปู่
ให้เข้าเจ้ามาเอาเงินไปเยียวยาใช่ไหม ตั้งอยู่บ้านมาคู่หนึ่งไหมเริ่ม
ตั้งอยู่บ้านแม่คูนบ่ปู่
เอาจังทางบ่
ครับ
เนาะครับไปเฮ็ดอยู่บ้านมันก็บ่สะดวกสบาย เอาเงินเยียวยาไปเลยที่บ้านแม่ครู่มารับเอามาแต่เช้าได้แต่เช้ามาสวยได้สวย มาแรงบ่ได้แล้วปิดรายการตั้งแต่บ่าย 2 พุ่นน่ะเริ่ม
ครับปู่
เพราะว่าขั้นเหมือนมือก็บ่ได้เริ่ม
ครับ
ให้เงินเยียวยาคนละ ฟังเด้อบ่าย ขั้นพอบ่คอยตัวลมหายใจมันก็สิจ่ายเมื่อจะยืมพุ่นละ
ครับปู่
ยืมเอาเราเรื่องเงินเยียวยาก็ได้
เอาล่ะติปู่
เรื่องก็ก่อน
จ้าปู่
เรื่องก็ก่อนก็ได้แล้วเงินเยียวยาเนาะ
จ้า
บ่เคยอีกได้เรื่องได้บ่เคยอีกก็ได้เรื่อง เคยบ่เอ๊ะ
ครับ
ยังบ่ได้หรือเงินเยียวยา
ครับ ครับ
เรื่องแตงโมก็ยังบ่ได้
วาน ขอได้ปู่
เรื่องปัทมา ปัทมาได้แล้ว บาทนี้คุ้มบ่ท่านได้บาทนี้เรื่อง
ครับ
เงินเยียวยามาเอาคือบ้านมาคู่ บ้านได้คือ570บ้านได้คือ570เท่านั้น หม่องอื่นเขาบ่ให้ เขาให้จากเจอบ้านได้คือ570เป็นผู้มือบุญบารมี เป็นผู้มือนำใจเนาะใช้สะอาดเพื่อ
ครับ
มนุษย์โลกของเฮา เมื่อคู่ว่าแก่ผู้ได้เท่าไหร่ละพอ มืออื่นเนาะ มืออื่นวันที่หนึ่งนะเรื่อง
ครับปู่
ให้เขาไปตัวร่มหายใจคือการเยียวยาเนาะ
ครับ เพราะว่าลูกหลานเยอะไปบางประเทศมันก็เวลาบ่ตรงกัน เพิ่นก็สิครับ
แม่นบ่ลืม
ผมก็สิเยียวยาในมื้อนี้นะปู่
เริ่มมือนี้ค่ะ
ครับ
เขียนไว้เนาะ
ครับ
คันบ่เขียนไว้ก็คือลืมคันมืออื่นมันก่อโพด
ครับ
ผู้บ่ได้เตรียมตัวก็คือบ่ทันคือว่าแล้วเนาะลืม
ครับ
ลืมขนาดดี เอาก็คือเยียวยาถามปรึกษาหารือกับปู่ตาปู่คือพระเขา ปู่พุ่มปู่บุญคุ้มว่าคือเยียวยาเขาคนรักเขาได้ ท่านบ่เยียวยางวดนี้เขาก็รอดนะ90
90
เอาเยียวยาคนละ90 บาทเนาะ
ครับ
เอาเครื่องใช้เนาะเก็บบักเอ๋เนาะ
ครับ
เอาคนละ90แล้วลูกเด้อมันจังจะคบกัน ขั้นมันบ่ครบเพื่อจังไดอีพ่อว่าแค่90ลดลงมาได้บ่ มันสิได้หรือบ่ลดลงมา มันพอกับว่าพอดีแล้วเลยละ90อยู่
ครับปู่
เนาะเอาเท่านี้ละเนาะ
ครับ สาธุ สาธุครับ
เอา90เท่านี้ละลูกแล้วไปเอาร้ายเอาร้าย มันก็ได้ถึงได้ถึงได้ควงเอาเท่าที่เฮามือนั่นละ เนาะ
ครับ
มันคู่ตั้งใจว่าเอาเท่านี้ละพ่อว่าแค่เอา90กับ90เนาะอ้าว รับขัน รับขันบ่ายหนึ่งลูกร้านได้ร่วมบุญ อันนี้นอท้องมุกดาเขื่อนคำขอค่าเค้กวันเกิดวันที่หนึ่งล่วงหน้าเนาะค่าเค้กนี่ค่าระบาด990ค่าเค้กกับ70 บาทนะลูก ขอให้นางมุกดาเขื่อนคำมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาค่าเค้กก็70 70นะลูกนะ เอาค่าระบาด990เยี่ยมถูกต้องแล้วนะ
ครับปู่
ดูดิมือแห้ง อันนี้นอชอจุธารัตน์ทองดี90 บาท นางสาวปัญจรุชาดี90ร่วมบุญกับปู่ด้วยนะ <coughs> ค่ายคนละ90ถูกต้องแล้วยืม
ครับปู่
นะดูดิมือแห้งแล้วลูกเด้อ มือโคกมือราบมือโคกมือมัน อันนี้นางกุลวราวงศ์จำปาต้อยซอยจุ <laughs> เขาเปิดตูตั้งแต่แต่บอกต้อยซอยจุน่ะ มาเปิดตูคือเสียกันหน้าอย่างคือเรื่อง
ครับปู่
ร่วมสร้างยอดฉัตรยอดเจดีย์นั่นแหละ 1,000 บาทค่าขาย90ว่าช้างนางกุลวรา จองตัวยัง ไปจอง90 90นั่นน่ะไปจองเด้อ เอาหามือโขกมือดามือโขกมือหมามากินข้อยกูมันบอกเสียต้อยนั่นละ มันบ่มือให้กินแล้วมันมือจะก่อยสิกระป๋อมมือ ช่อยกูมันบ่มือนะเนาะ คือนางกุมราให้มือโขกมือดามือโขกมือหมาเด้อลูกเด้อเอาจองตัวมา90 บาทนั่นน่ะ บอกแล้ว อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยืมหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมาขอให้บุญบารมีชื่อสะสมทางบุญมาให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลลงทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ อ้าวอันนี้ โนโซชดาพรจารัตน์ค่าย10 บาทไม่รู้บอกค่าย10 บาท ร่วมสร้างมหาเจดีย์300 บาทใช้ค่าย10 บาทถือบ่พอ บ่ถือ10 บาทบ่ถือเด้อลูกเด้อ ไปใช้ไหมลูก ใช้จะเก่า10ยังวะ มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ผ่านมาทางช่องเขียบบอกเอ๊ะ นายสุภกิจรามิดา ค่าคายปู่ตาคนรัก90นายมงคลชัยศิรารัตน์ร่วมทางยอดชัดเจดีย์ ค่าค่าย ปู่ตาคนละ90ถูกต้องกันยังว่าใช้ค่ายคนละ90อันคือทำบุญตั้งหากเรื่อง
ครับปู่
ทำบุญกับผู้ละล้านของล้าน ค่าย